สวัสดีครับ โรคนอนไม่หลับแก้ง่ายๆ ผมได้ทดลองกินใบมะม่วงหาวมะนาวโห่มาตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 ผมน้ำหนักตัว 55 กิโลกรัม กินตอนเช้า 10 ใบ ก่อนนอน 10 ใบ กินมาถึงวันนี้เป็นเวลา 21 วันแล้ว ส่วนใครจะกินติดต่อกันเป็นเวลานาน ต้องมีการตรวจเลือด ตรวจฉี่ คือตรวจร่างกายประจำปีอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ดูว่ามีผลข้างเคียงกับเราหรือไม่ เพื่อความปลอดภัย หลังจากผมกินแล้ว นอนหลับสบาย ร่างกายผ่อนคลาย และอยากนอนนานๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตื่นขึ้นมาร่างกายสดชื่น มีพลังในการทำงานอย่างเต็มที่ ส่วนวิธีการกินก็แบบนี้ครับ
รักษาโรคได้มากมายครับ ก่อนอื่นนะครับ ใบนี่สังเกตว่ามันจะ หนาๆ แข็งๆนะครับ การกินจะกินอย่างไร สำหรับคนไม่มีฟันนะครับ ก็ให้กินอย่างนี้ครับ เมื่อเราเด็ดใบนะครับ ส่วนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่ยอดนะครับ ที่ยอดนี่มันเป็นใบเล็กๆก็แนะนำให้กินตรงที่มันเป็นใบ ไม่ต้องยอดนะครับตัวยอดมันใบเล็กบางทีมันก็เป็นใบสีม่วง ให้เอากินเฉพาะใบเขียวมัน จะได้ผลที่แรงดีครับ เด็ดออกมาอย่างนี้นะครับ เด็ดออกมานะครับจะเห็นว่ามียางนะครับ เห็นว่ามียางนะครับเนี่ย ยางขาวๆอันนี้ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับ ยางขาวๆนี่ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับ ให้กินทั้งยางมาเลย นะครับเพราะยางนี่ก็มีประโยชน์ เมื่อมันเข้าไปที่ลำไส้ของเรามันก็จะช่วยกำจัดไอ้สิ่ง แปลกปลอมในลำไส้นะครับ แล้วก็ ช่วย ขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ให้หมดไปซึ่งก็ดีนะครับไม่ควร ล้างทิ้ง สำหรับคนไม่มีฟันจะกินอย่างไรนะครับ กินง่ายๆครับก็เพียง ฉีกนะครับฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆฉีกอย่างนี้นะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะกรอบๆนะครับมันจะกรอบๆเพราะฉะนั้นเวลาฉีกง่ายมากครับมันไม่เหนียว ฉีกอย่างนี้นะครับ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เนี่ยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กิน สำหรับคนไม่มีฟันก็ฉีกให้เล็กๆที่สุดนะ
แนะนำให้โรยไปในข้าวที่เรากินหรือโรยไปในข้าวต้มที่เรากินครับ จะได้กลืนได้คล่องสำหรับคนไม่มีฟันครับ
ซึ่งนั่นก็เข้าปากแล้วก็ ถ้าเราฉีกละเอียดมากก็ไม่ต้องเคี้ยวเลย ก็สามารถ หรือเคี้ยวนิดหน่อยหรือไม่ต้องเคี้ยวถ้าฉีกเล็กๆมากๆเป็นป่นๆเลยก็สามารถ กินเข้าไปได้อย่างง่ายดายครับ ก้านนี่ก็กินได้ครับ ยางก็กินได้ครับนะ ยางนี่ของดีที่สุดเลย อย่าทิ้ง เวลากินแนะนำให้ไปล้างก่อนครับอันนี้วันนี้กินโชว์นะจะไม่ล้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะมันสะอาดอยู่แล้ว แต่แนะนำให้ล้างดีกว่าครับล้างเสร็จแล้วก็ค่อยกิน แต่คนมีฟันก็จะกินได้ง่ายกว่านั้น นี่ครับ เด็ดออกมานะจะมียาง ด้วย ก็กินเข้าไปอย่างนี้เลย รสชาติก็เหมือน กินฝรั่ง ดิบครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีรส ขม เพียงแต่ว่ามันจะมีรสขมเล็กน้อยนะครับ ใครที่เคยกินใบยะนางแดง รสชาติเดียวกันครับ แต่ใบยะนางแดง จะออกหวาน ส่วนอันนี้จะออกขม ส่วนการกินนั้นก็กิน ส่วนตัวผมที่จะทดลองนะครับก็จะกินตั้งใจว่าจะกินในการทดลองนี้ มื้อเช้า10ใบ แล้วก่อนนอนผมก็จะกิน10ใบครับ รวมเป็น มื้อรวมเป็นวันละ20ใบ ส่วนการกินนั้นก็ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งใจกินอย่างนี้ไปก่อนคือตอนเช้า10ใบ ก่อนนอน10ใบ รวมเป็นวันละ20ใบ ส่วนท่านอื่นจะกินอย่างไรนั้นก็สร้างสูตรเอาเองนะครับ แน่นอนที่สุดครับ หลังจากกินไปแล้ว3เดือน6เดือนหรือ1ปี จะต้องมีการตรวจเลือด ประจำปี1ครั้งเพื่อเช็คร่างกายทั้งหมดนะครับ เพื่อติดตามผลว่ากินแล้วมันดีผลตรวจเลือดดีขึ้นไหมครับ นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ติดมาแล้ว10 ใบเลยครับ นี่ครับ2 ใบไปแล้วนะกินนะ3 4 5ก็เลือกใบนะครับ6 7 8 9 10มาแล้ว10 ใบ ทีผมกินไปแล้ว2 ใบนะฮะรวมไปแล้ว10 ใบนะครับตรงนี้ ก่อนกินให้ล้างก่อนนะครับส่วนยางนี่ก็พยายามอย่าไปล้างมันนะครับให้หลงเหลือไว้บ้าง เพราะมันมีประโยชน์นะครับยาง ช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อของเราออกไปนะครับเพื่อป้องกันมะเร็งได้อย่างดีครับ มันจะเอามันออกไปจากลำไส้ ซึ่ง ยางตัวนี้ ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็จะช่วยขจัด สิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราได้ด้วยครับ ผมไม่กินเลย10 ใบเลยครับ ใส่ปากในครั้งเดียว ในครั้งเดียวเลยก็ได้ครับ ถ้าคนมีฟันมันบอกว่าเร็วสะดวก นะครับ รสชาติเหมือนฝรั่งเป๊ะ เหมือนกินฝรั่งดิบ อร่อยครับ แต่ขม ไม่มาก ขมเล็กน้อย รสชาติเดียวกับใบย่านางแดงใบย่านางแดงก็รสชาติเหมือนฝรั่งแต่ออกหวาน ส่วนนี้ใบมะม่วงหาวมะนาวโห รสชาติเหมือนฝรั่งดิบ ออกไปทางขม ถ้าใครกินชอบกินฝรั่งอยู่แล้ว ตัวนี้ ตอบโจทย์กินได้เลยอร่อยมาก นี่ก็คือใบ มะม่วงหาวมะนาวโห ที่มีผลแดงนะครับ ที่ผมกินนะครับ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็ภรรยาผมรับประทาน ผลนะครับกินผลวันละ10 ผล สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ จริง และ ก็กินจนหมดต้นเลยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรกินก็ต้องหันมากินใบ แทนดังนั้นอีก1 เดือนข้างหน้าเจอกัน ว่าผลเบาหวานของภรรยาผมจะเป็นอย่างไร ส่วน ผลตอนนี้ก็กินจนเกลี้ยงต้นเหลือแค่ไม่กี่ลูก อันนี้ผมไม่ได้กินเลยภรรยาผมกินจนเรียบ เพราะว่า แกเป็นเบาหวาน แกกินเบาหวานแล้วแกกินผลแล้ววันละประมาณ10 เม็ด10 ผล ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่107มีการควบคุมอาหารด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากินหวานแล้วจะลดได้ จะต้องมีการควบคุมอาหาร ไม่กินหวานมากนัก กินอาหารที่พอสมควร แล้วก็กินผลวันละ10 เม็ดสามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ที่107ได้ ถ้าไม่กินภรรยาผมจะ โดยกินอาหารแบบเดียวกันทุกวัน เวลาตรวจเลือด ผลของเลือดนั้นจะอยู่ที่130ถึง150เลยทีเดียว แต่หลังจากกินผลมะม่วงหาวมะนาวโหโดยกินอาหารชนิดเดียวกัน แล้วมากินผลมะม่วงหาวมะนาวโห สีแดงนี้ กินวันละ10 ผล และได้ทำการตรวจ เลือด ปรากฏว่า อยู่ ลดจากระดับ150ลงมาเหลือประมาณ110ถึง120ครับ ก็คือลดได้ประมาณ30 แต้มครับ แต่ต้องกินอาหารชนิดเดียวกันด้วยนะครับก็คือต้องควบคุมอาหารให้เหมือนกัน รู้ได้อย่างไรว่าเลือดอยู่ระดับนี้เพราะว่าภรรยาผมเขาใช้เครื่องเจาะเลือด ตรวจเลือดทุกอาทิตย์ครับ ไม่ใช่ว่าไปหาหมอทีแล้วอดอาหารไปแล้วตรวจแล้วต่ำแล้วดีใจอย่างนั้นไม่ใช่คือกินปกติแล้วก็ตรวจทุกอาทิตย์ของเขาเอง ผลเลือดก็จะได้ออกมาประมาณ110นะครับ หลังจากกินผลนี้10ใบ10ผล10ผล10ผลนะครับ แล้วก็ตรวจเลือดมาเป็นระยะระยะระยะหลายเดือนที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดได้ ประมาณ30 แต้มครับ ส่วนตอนนี้มันหมดแล้ว เหลือไม่กี่เม็ดตอนนี้ภรรยาผมก็หันมากินใบ เหมือนกับผมเลยครับ ทดลองกินกันตั้งแต่วันที่4นะครับ4 เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2560 ก็คือ3 วันที่แล้วได้ทดลองกินกันแล้วนะครับ ผมกินมา3 วันก่อนขึ้นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวผลได้ประการใดก็จะมารายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ